หมวด 11 ศาลรัฐธรรมนูญ องค์ประกอบและการแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญประกอบด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 9 คน พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ การแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาจากบุคคลหลายกลุ่มที่ได้รับคัดเลือกหรือสรรหาดังนี้ ผู้พิพากษาในศาลฎีกา ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา มาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปี และได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจำนวน 3 คน หากไม่อาจเลือกจากกลุ่มนี้ได้ อาจเลือกจากผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้พิพากษาในศาลฎีกามาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีก็ได้ ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าตุลาการศาลปกครองสูงสุดมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี และได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวน 2 คน ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์ที่ได้รับการสรรหาจากผู้ที่ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี และมีผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์จำนวน 1 คน ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ หรือรัฐประศาสนศาสตร์ ที่ได้รับการสรรหาจากผู้ที่ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี และมีผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์จำนวน 1 คน ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการสรรหาจากผู้ที่รับราชการ หรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดี หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่า หรือตำแหน่งไม่ต่ำกว่ารองอัยการสูงสุดมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีจำนวน 2 คน การนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งสำหรับผู้ได้รับคัดเลือกหรือสรรหา ให้นับถึงวันที่ได้รับคัดเลือกหรือวันสมัครแล้วแต่กรณี คณะกรรมการสรรหาอาจลดระยะเวลาลงได้หากจำเป็น แต่ต้องไม่น้อยกว่า 2 ปี ผู้ได้รับคัดเลือกหรือสรรหาต้องได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภา ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา หากวุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบ ก็ให้ดำเนินการสรรหาหรือคัดเลือกใหม่ เมื่อได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาแล้ว ผู้ได้รับความเห็นชอบจะเลือกกันเอง ให้คนหนึ่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ แล้วแจ้งผลให้ประธานวุฒิสภาทราบ ประธานวุฒิสภานำความกราบบังคมทูล เพื่อทรงแต่งตั้งประธานศาลรัฐธรรมนูญ และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
ในกรณีที่มีผู้ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาตั้งแต่ 7 คนขึ้นไป ผู้ได้รับความเห็นชอบสามารถเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญได้เลย โดยไม่ต้องรอให้ครบ 9 คน และศาลรัฐธรรมนูญสามารถดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไปได้ โดยถือว่าประกอบด้วยตุลาการเท่าที่มีอยู่ ผู้ที่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภา ซึ่งยังไม่พ้นจากตำแหน่งบางประเภท เช่น ข้าราชการประจำ พนักงาน ลูกจ้างของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือเป็นกรรมการที่ปรึกษา หรือประกอบวิชาชีพอิสระ ต้องแสดงหลักฐานว่าได้ลาออก หรือเลิกประกอบวิชาชีพนั้นแล้ว ต่อประธานวุฒิสภา ภายในเวลาที่กำหนด ก่อนที่ประธานวุฒิสภาจะนำความกราบบังคมทูล หากไม่แสดงหลักฐานภายในกำหนด ถือว่าสละสิทธิ และต้องดำเนินการคัดเลือกหรือสรรหาใหม่ คณะกรรมการสรรหา มีหน้าที่และอำนาจในการสรรหาผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประกอบด้วย ประธานศาลฎีกาเป็นประธานกรรมการ ประธานสภาผู้แทนราษฎร และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เป็นกรรมการ ประธานศาลปกครองสูงสุด เป็นกรรมการ บุคคลซึ่งองค์กรอิสระแต่งตั้งองค์กรละหนึ่งคน โดยต้องมีคุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้าม และไม่เคยปฏิบัติหน้าที่ในศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอิสระ หากไม่มีกรรมการตาม 2 หรือ 4 ไม่ครบ คณะกรรมการสรรหาให้ประกอบด้วยกรรมการเท่าที่มีอยู่ การสรรหาต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการสรรหา มีอำนาจวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้สมัคร ผู้ได้รับการคัดเลือกหรือสรรหา คำวินิจฉัยของคณะกรรมการสรรหาเป็นที่สุด ในการสรรหา คณะกรรมการต้องปรึกษาหารือ เพื่อคัดสรรบุคคลที่มีความรับผิดชอบสูง กล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่ และมีพฤติกรรมทางจริยธรรมเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม นอกจากการรับสมัครแล้ว ยังสามารถสรรหาจากบุคคลที่มีความเหมาะสมทั่วไปได้ด้วย แต่ต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลนั้น
สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ปฏิบัติหน้าที่เป็นหน่วยธุรการของคณะกรรมการสรรหา คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คุณสมบัติได้แก่ มีสัญชาติไทยโดยการเกิด มีอายุไม่ต่ำกว่า 45 ปี แต่ไม่ถึง 68 ปี ในวันที่ได้รับการคัดเลือกหรือวันสมัครเข้ารับการสรรหา สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีสุขภาพที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะต้องห้ามได้แก่ เป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 1-11 17 หรือ 18 เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นความผิดโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ เป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ในระยะ 10 ปีก่อนเข้ารับการคัดเลือกหรือสรรหา เป็นหรือเคยเป็นสมาชิกหรือผู้ดำรงตำแหน่งอื่นของพรรคการเมืองในระยะ 10 ปีก่อนเข้ารับการคัดเลือกหรือสรรหา เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่น หรือเป็นกรรมการหรือที่ปรึกษาของหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งใดในห้างหุ้นส่วน บริษัท หรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งหาผลกำไร หรือเป็นลูกจ้างของบุคคลใด เป็นผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ มีพฤติการอันการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง วาระการดำรงตำแหน่งและการพ้นจากตำแหน่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีวาระการดำรงตำแหน่ง 7 ปี นับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง 6 ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว การพ้นจากตำแหน่งนอกเหนือจากครบวาระได้แก่ ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามที่กำหนด ตาย ลาออก ประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ลาออกจากตำแหน่งก็พ้นจากตำแหน่งตุลาการด้วย มีอายุครบ 75 ปี ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ เพราะเหตุฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุตามมาตรา 235 วรรค 3 แหล่งข้อมูลนี้ไม่ได้ระบุรายละเอียดของมาตรา 235 วรรค 3 ในกรณีที่พ้นจากตำแหน่งตามวาระ ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พ้นตำแหน่ง ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งใหม่ ในกรณีที่มีปัญหาว่าตุลาการผู้ใดพ้นจากตำแหน่งเพราะขาดคุณสมบัติ มีลักษณะต้องห้ามหรือลาออกหรือไม่ ให้คณะกรรมการสรรหาเป็นผู้วินิจฉัย และคำวินิจฉัยเป็นที่สุด การปฏิบัติหน้าที่เมื่อมีตำแหน่งว่าง ในระหว่างที่ตุลาการพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ และยังไม่มีการแต่งตั้งใหม่ ตุลาการที่เหลืออยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ ข้อกำหนดนี้ไม่ใช้บังคับ หากมีตุลาการเหลืออยู่ไม่ถึง 7 คน หากตุลาการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 235 วรรค 3 และมีตุลาการเหลืออยู่ไม่ถึง 7 คน ให้ประธานศาลฎีกา และประธานศาลปกครองสูงสุด ร่วมกันแต่งตั้งบุคคลที่มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นเดียวกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มาทำหน้าที่ชั่วคราวให้ครบ 9 คน ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งจะทำหน้าที่แทนจนกว่าตุลาการที่ตนทำหน้าที่แทนจะปฏิบัติหน้าที่ได้ หรือจนกว่าจะมีการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งแทน หน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรอิสระ หน้าที่และอำนาจอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ การพิจารณาวินิจฉัย การทำคำวินิจฉัย และการดำเนินงาน เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ องค์คณะในการนั่งพิจารณาและทำคำวินิจฉัย ต้องมีตุลาการไม่น้อยกว่า 7 คน คำวินิจฉัยใช้เสียงข้างมาก เว้นแต่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น เมื่อรับเรื่องไว้พิจารณาแล้ว ตุลาการจะปฏิเสธไม่วินิจฉัย โดยอ้างว่าเรื่องนั้นไม่อยู่ในอำนาจไม่ได้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเด็ดขาด และมีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ การตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญที่เกิดจากศาลอื่น หรือคู่ความ ในคดีใด ๆ หากศาลเห็นเอง หรือคู่ความโต้แย้งพร้อมเหตุผลว่า บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ศาลจะใช้บังคับนั้น ขัดต่อมาตรา 5 แหล่งข้อมูลนี้ไม่ได้ระบุรายละเอียดของมาตรา 5 และยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลส่งความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย ศาลสามารถดำเนินการพิจารณาคดีต่อไปได้ แต่ต้องรอการพิพากษาจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ หากศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าคำโต้แย้งของคู่ความไม่มีสาระอันควรได้รับการวินิจฉัย อาจไม่รับเรื่องไว้พิจารณาก็ได้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่ากฎหมายไม่ชอบด้วยมาตรา 5 มีผลใช้ได้ในคดีทั้งปวง แต่ไม่กระทบคำพิพากษาของศาลที่ถึงที่สุดแล้ว เว้นแต่ในคดีอาญา ให้ถือว่าผู้ที่ถูกพิพากษาว่ากระทำความผิดตามบทบัญญัติที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ชอบด้วยมาตรา 5 นั้น เป็นผู้ไม่เคยกระทำความผิดดังกล่าว หรือหากยังรับโทษอยู่ก็ให้ปล่อยตัวไป ทั้งนี้ไม่ก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องค่าชดเชย หรือค่าเสียหาย การตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญที่เกิดจากบุคคล บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครอง มีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอให้วินิจฉัยว่า การกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญได้ ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 200 มาตรา 201 มาตรา 202 และมาตรา 205 คุณสมบัติและเงื่อนไขในการคัดเลือกสรรหา ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีจำนวน 9 คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ตรงแต่งจากบุคคลประเภทต่างๆ ดังนี้ ผู้พิพากษาในศาลฎีกาจำนวน 3 คน ต้องดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกามาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปี และได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ในกรณีที่ไม่สามารถเลือกผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาได้ ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาอาจเลือกบุคคลที่เคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้พิพากษาในศาลฎีกามาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีก็ได้ ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวน 2 คน ต้องดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าตุลาการศาลปกครองสูงสุดมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี และได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์จำนวน 1 คน ได้รับการสรรหาจากผู้ที่ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยมาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี และยังมีผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์ ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ หรือรัฐประศาสนศาสตร์จำนวน1คน ได้รับการสรรหาจากผู้ที่ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย มาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี และยังมีผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์ ผู้ทรงคุณวุฒิอื่น ๆ จำนวน2คน ได้รับการสรรหาจากผู้ที่รับ หรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดี หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่า หรือตำแหน่งไม่ต่ำกว่ารองอัยการสูงสุดมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี การนับระยะเวลาตามที่กล่าวมา ให้นับถึงวันที่ได้รับการคัดเลือก หรือวันสมัครเข้ารับการสรรหา ในกรณีจำเป็นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คณะกรรมการสรรหาอาจประกาศลดระยะเวลาดังกล่าวลงได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่า 2 ปี นอกจากคุณสมบัติเฉพาะกลุ่มตามข้างต้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องมีคุณสมบัติเพิ่มเติมดังนี้ มีสัญชาติไทยโดยการเกิด มีอายุไม่ต่ำกว่า 45 ปี แต่ไม่ถึง 68 ปี ในวันที่ได้รับการคัดเลือก หรือวันสมัครเข้ารับการสรรหา สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีสุขภาพที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ลักษณะต้องห้าม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ เป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระใด มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 ซึ่งไม่ได้ระบุรายละเอียดในแหล่งที่มานี้ เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ เป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ข้าราชการการเมือง หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ในระยะ 10 ปีก่อนเข้ารับการคัดเลือกหรือสรรหา
เป็นหรือเคยเป็นสมาชิกหรือผู้ดำรงตำแหน่งอื่นของพรรคการเมือง ในระยะ 10 ปีก่อนเข้ารับการคัดเลือกหรือสรรหา เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่น หรือกรรมการหรือที่ปรึกษาของหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งใดในห้างหุ้นส่วน บริษัท หรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจ โดยมุ่งหาผลกำไร หรือรายได้มาแบ่งปันกัน หรือเป็นลูกจ้างของบุคคลใด เป็นผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ มีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง บุคคลที่ได้รับการเห็นชอบจากวุฒิสภาให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หากยังไม่ได้พ้นจากตำแหน่งตามลักษณะ 6 7 หรือ 8 หรือยังประกอบวิชาชีพตาม 9 อยู่ ต้องแสดงหลักฐานว่าได้ลาออก หรือเลิกประกอบวิชาชีพนั้นแล้ว ต่อประธานวุฒิสภา ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งต้องเป็นเวลาก่อนที่ประธานวุฒิสภาจะนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงแต่งตั้ง หากไม่แสดงหลักฐานภายในกำหนดเวลา ให้ถือว่าผู้นั้นสละสิทธิ และต้องดำเนินการคัดเลือกหรือสรรหาใหม่ ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้สมัคร ผู้ได้รับการคัดเลือกหรือได้รับการสรรหา ให้เป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการสรรหา เป็นผู้วินิจฉัย และคำวินิจฉัยของคณะกรรมการสรรหาให้เป็นที่สุด